พาไปดูเหตุการณ์นี้ครับคลิปเนี่ยจับภาพไว้ได้ชัดเจน
ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นนักศึกษาอาชีวะ ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคู่อริซึ่งคู่อริเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมนะฮะ
ครับ
และยังไม่พอครับเพราะว่าจากเหตุการณ์นี้ปรากฏว่ามีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยผ่านมาตรงนี้พอดีถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ครับกล้องวงจรปิดก็จะเห็นภาพชายสองคนครับขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ เล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ว่าชายสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งเลี้ยวซ้ายออกมาทั้งคู่เนี่ยสวมหมวกกันน็อกครับแล้วจู่ๆชายที่นั่งซ้อนท้ายเขาก็กระโดดลงไปใช้มีดดาบเนี่ยไล่ฟันนักเรียนชายสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมานะครับแหมเคราะห์ดีนักเรียนชายทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะหันหลังกลับไปแล้วใช้มีดดาบไล่ฟันรถจักรยานยนต์อีกคันซึ่งอีกคันหนึ่งเนี่ยก็เป็นนักเรียนชายชั้นมัธยมอีก2คนเหมือนกันนะครับ
นี่ที่เบลอไว้เนี่ยคือคันแรกอันนี้ที่เบลอไว้คือคันที่2เป็นนักเรียน
ครับ
ชั้นมัธยม
นี่ฮะนักเรียนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ยคันที่2เขาก็หักหลบทันนะฮะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่หักหลบเนี่ยไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์อีกคัน อันนี้เป็นชาวบ้านที่ผ่านมาครับคนใช้รถใช้ถนนไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยครับ ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บไปด้วยแต่ก็ยังเคราะห์ดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เกือบจะถูกฟันซ้ำเหมือนกัน
เนี่ย
โอ้โหไม่รู้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ไปโกรธแค้นอะไรกันมาขนาดไหนนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ซอยพรสว่าง 6 อำเภอเมืองสมุทรปราการเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา ทีนี้จากเหตุการณ์นี้หลักฐานสำคัญคือคลิปที่เราเห็นทั้งหมดคือจับภาพเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนทุกขั้นตอน ตำรวจสภ.สำโรงเหนือครับสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุทั้ง4คนได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ประกอบไปด้วยเยาวชนชาย2คนครับซึ่งเป็นนักศึกษาของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งจากย่านบางจาก ส่วนอีก2คนนี่เป็นรุ่นพี่ฮะเป็นรุ่นพี่ของนักศึกษาจบการศึกษาไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ยึดเอาของกลางมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ เป็นมีดไดย่าเล่มใหญ่ครับแล้วก็มีมีดดาบอีก2เล่ม ทีนี้หนึ่งในผู้ก่อเหตุเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ครับแน่นอนครับว่าจับกุมตัวมาแล้วก็ต้องสอบสวนซักไซ้กันหน่อยว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเขาบอกอย่างนี้ครับว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาในซอยเนี่ย เขามาเจอนักเรียนกลุ่มโรงเรียนคู่อริ6คน
ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มากัน3คันครับ
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมองหน้ากัน
อืม
เขาบอกมองหน้ากันโดยอ้างว่าคู่กรณีเนี่ยชักมีดใส่กลุ่มพวกเขาก่อน เขาก็เลยติดตามมาเอาคืนครับ
แต่เราไป
ไม่น่าเลี้ยวซ้ายมาขับสวนมาพอดีมันก็ชี้หน้าผมแล้วควักมีดออกมาผมก็เลยรีบลง
อ๋อคือชี้ตรงนั้นเลยใช่ไหมเขา
ใช่มันมาเปิดมันมาควักมีดใส่ผมก่อนนะ
อ๋อเขา
ถ้ามันไม่มีอะไรมันขับไปเฉยผมก็ไม่อะไร
ก็คือเขาชักมีดมาใส่เราก่อน
ใช่ครับ ถ้ามีกล้องอีกมุมหนึ่งก็เห็นนะ
อ้าวไหนไปดูซิกล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นอย่างที่ว่าหรือเปล่า
อ๋อ เขาบอกถ้ามีก็จะเห็น
มองหน้าชี้หน้าแล้วก็ชักมีดออกมาก่อน
ชักมีดมาหาเรื่องก่อน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เลยตามมาเอาคืน
ครับ
โอ้โห
เบื้องต้นนะฮะตำรวจก็ดำเนินการแจ้งข้อหาทั้งหมดใน3ข้อหานะครับกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะพยายามทำร้ายร่างกายพกพาอาวุธมีดไปในเมืองและที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหาก่อความวุ่นวายครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ที่จะเอามีดไปไล่ฟันคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนาะ
ค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องเฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวต้องมาห้ามอย่างเงี้ยโอ้
เดือดร้อนไปด้วยนะ ครับ